การเสียชีวิตอย่างกระทันหันของนางสาวยุพารักษ์สุขวันดีหรือน้องอีฟ พยาบาลวิชาชีพประจำหอผู้ป่วยอายุรกรรมหญิงสอง กลุ่มภารกิจด้านการพยาบาล โรงพยาบาลร้อยเอ็ด ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ขึ้นเวรดึก ไม่ได้เป็นเพียงโศกนาฏกรรมส่วนบุคคล หากแต่เป็นภาพสะท้อนอันเจ็บปวดของโครงสร้างระบบสาธารณสุขไทย ที่ปล่อยให้บุคลากรด่านหน้าทำงานหนักจนเกินขีดจำกัดของความเป็นมนุษย์ น้องอีฟทำงานเป็นพยาบาลมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และเพิ่งย้ายมาประจำที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม้จะเพิ่งเริ่มต้นทำงานในสถานที่แห่งใหม่ แต่เธอก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่ เบื้องหลังเครื่องแบบพยาบาลคือชีวิตของหญิงสาวที่เป็นเสาหลักของครอบครัว ต้องดูแลพ่อแม่และยายที่แก่ชรา ภาระทางการเงินกดทับอยู่ตลอดเวลา เงินที่ใช้ส่งเสียเรียนพยาบาลต้องกู้จากธนาคารมากกว่า เจ็ดแสน บาท และยังมีหนี้กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ อีกราว สองแสน บาทซึ่งยังชำระไม่หมดชีวิตการทำงานของเธอจึงไม่ใช่เพียงการดูแลผู้ป่วย แต่คือการประคับประคองครอบครัวทั้งครอบครัวเอาไว้ด้วย กรณีนี้ตอกย้ำความจำเป็นที่ระบบสาธารณสุข ต้องทบทวนการดูแลบุคลากรอย่างจริงจัง ตั้งแต่การจัดอัตรากำลังให้เหมาะสมกับภาระงาน การกำหนดชั่วโมงการทำงานที่ปลอดภัย ระบบพักเวร และการลาป่วยที่สามารถใช้ได้จริง ไม่ใช่เพียงมีอยู่แค่ในระเบียบ รวมถึงการมีกลไกดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจอย่างเป็นระบบการเฝ้าระวังสุขภาพเชิงรุก โดยเฉพาะในกลุ่มบุคลากรที่ต้องทำงานเวรบ่ายและเวรดึก ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายและจิตใจถูกบั่นทอนมากที่สุด พยาบาลไม่ใช่ทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป แต่เป็นมนุษย์ที่มีชีวิต มีครอบครัว มีความฝัน และมีขีดจำกัด หากระบบไม่ปกป้องผู้ดูแล คุณภาพชีวิตของบุคลากรในระบบสาธารณสุขย่อมเปราะบาง และความสูญเสียเช่นกรณีของน้องอีฟ ก็อาจเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกลายเป็นเรื่องปกติที่สังคมเคยชิน ซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นกับวิชาชีพที่มีหน้าที่ดูแลชีวิตมนุษย์ ในความเป็นจริง สภาการพยาบาลเคยออกประกาศเรื่องนโยบายชั่วโมงการทำงานของพยาบาล เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยระบุว่าการจัดตารางการปฏิบัติงานต้องคำนึงถึงชั่วโมงรวมการทำงาน ไม่ควรเกิน สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน หรือไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวมถึงเวลาทำงานแบบ on call หากมีความจำเป็นต้องทำงานเกินกว่าที่กำหนด ต้องมีแนวทางสนับสนุนให้พยาบาลมีเวลาพักผ่อนเพียงพอ และจัดให้มีเวลาพักระหว่างการปฏิบัติงานในแต่ละเวรอย่างเหมาะสม อย่างไรก็ตาม ในทางปฏิบัติ หลักการเหล่านี้กลับไม่สามารถบังคับใช้ได้อย่างแท้จริง ท่ามกลางภาวะขาดแคลนบุคลากร ปัจจุบันมีการเสนอร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองการปฏิบัติงานของบุคลากรสาธารณสุข ซึ่งควรได้รับการเร่งผลักดันอย่างจริงจังกฎหมายดังกล่าวควรให้การคุ้มครองบุคลากรทางการแพทย์ทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นพยาบาล ผู้ช่วยพยาบาล หรือเจ้าหน้าที่ที่ทำงานดูแลผู้ป่วย เพราะทุกคนล้วนทำงานเพื่อผู้อื่นไม่ต่างจากทหาร เพียงแต่เปลี่ยนจากอาวุธปืน เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ และเปลี่ยนจากสนามรบเป็นหอผู้ป่วย สาระสำคัญของกฎหมาย คือการกำหนดเพดานชั่วโมงการทำงานและเวลาพักผ่อนอย่างชัดเจน ชั่วโมงปฏิบัติงานนอกเวลาไม่เกิน สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การจำกัดการเข้าเวรกะดึก ช่วงเวลาเที่ยงคืนถึง แปดนาฬิกา ไม่ควรเกิน สาม ครั้งต่อสัปดาห์ และต้องมีเวลาพักต่อเนื่องอย่างน้อย แปด ชั่วโมงหลังจบภาระงาน วันหยุดพักผ่อนต้องมีเวลาพักรวมไม่น้อยกว่า หกสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และต้องมีวันหยุดอย่างน้อย หนึ่ง วันต่อสัปดาห์ ควบคู่กับมาตรฐานค่าตอบแทนที่เป็นธรรม การกำหนดอัตราค่าตอบแทนขั้นต่ำสำหรับงานนอกเวลาในอัตรา หนึ่งจุดห้า เท่า งานกะดึกเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และงานในวันหยุด สอง เท่า เป็นการสะท้อนภาระงานและความเสี่ยงที่แท้จริง พร้อมการคุ้มครองทางกฎหมาย ให้พ้นจากความรับผิด หากความผิดพลาดเกิดจากภาวะจำยอม หรือเหตุจำเป็น เช่น ภาระงานล้นมือ หรือการขาดแคลนอัตรากำลัง เว้นแต่เป็นการจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง รวมถึงการรับรองสิทธิและอิสระในการใช้ดุลพินิจทางวิชาชีพ โดยปราศจากการแทรกแซง ทั้งหมดนี้มีเป้าหมายเพื่อแก้ไขปัญหาภาระงานที่เกินขีดจำกัด ซึ่งทวีความรุนแรงขึ้นหลังการใช้กฎหมายหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ กฎหมายประกันสังคม และการดูแลแรงงานต่างด้าว ทำให้จำนวนผู้ป่วยในสถานพยาบาลของรัฐเพิ่มขึ้นมหาศาล ขณะที่จำนวนบุคลากรไม่สอดคล้องกับปริมาณงาน เมื่อบุคลากรอ่อนล้าทั้งกายและใจ คุณภาพการรักษาย่อมลดลง และยังเร่งให้เกิดวิกฤตสมองไหล สูญเสียบุคลากรฝีมือดีออกจากระบบอย่างต่อเนื่อง กระทบต่อความยั่งยืนของระบบสาธารณสุขไทยในระยะยาว การจากไปของน้องอีฟจึงไม่ควรเป็นเพียงข่าวเศร้า หากแต่ควรเป็นแรงผลักดันให้สังคมและรัฐ หันมาปกป้องผู้ที่ปกป้องชีวิตของเราทุกคนอย่างจริงจัง ก่อนที่ความสูญเสียจะเกิดขึ้นอีกครั้งในหอผู้ป่วยแห่งใดแห่งหนึ่ง โดยไม่มีใครควรต้องแลกชีวิตกับการทำหน้าที่เพื่อผู้อื่นอีกต่อไป